นั่นหมูเข้าไปหับไปนอนโรงแรมขอนแก่น
จ้า
หกศูนย์หนึ่งค่ะ ฉันถูกสามตัวด้วยนะ
<laughs> เจ๊เดือนคือบ่เว้าลงช่อง
เอาโตก็บ่มาแม่
โตมาละแม่โตไปละแม่
โตมาไปแล้วแม่
บ่แม่นมื้อนั้นโอ้
ถึงห้าสิบบาท
เออ
บอสองตัว
มือมือมือนอนมานนทิยามาสัมผัสโค้งสุดท้ายบ่เว้า
ไปกินกาแฟเมื่อวาน
บ่เออบ่ทันบ่
เนาะว่าไปนอนโรงแรมเบิงอ๋อ
บ่ทันมาบ่ทันไปส่วนบ่ทันไป
บ่ทันโอ้ช่วงนั้นบ่ทันไป
เออบ่ทันไป
จังว่าเขามาให้แม่นครับบัดนี้เขาเอาซ่องกระถินไปเมื่อวาน รถล่ม
จ้า อืมเลขรถมันหยังบัดเนี่ย
โอ้กูต้องถือเลข หนึ่งสี่ศูนย์เก้า หกกับเก้าตัวเดียวกันมันเขาพอดีพี่ก็ซื้อ
อืม แม่น
เออ
ศูนย์เก้าศูนย์หก
มันก็ได้ได้
อ่ะสรุปแล้วเจ๊เดือนถึงทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
ถือทั้งหนึ่งหาถือทั้งศูนย์หกถือทั้งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสามตัว
ป๊าดถือตั้งสามกระทงโอ้
อัน
ยพี่น้อง
มันเอาอันมันไปนอนแล้วไม่แม่แม่ได้หกศูนย์
อื ม
ยายแล้วฝันแม่นบ่
หนึ่ง ฝันแม่นเออ
เออแรกนะคะนะคะ
เอออืม
คนบอกว่าผู้ใดมักวิ่งมักแลนวิ่งศูนย์โตเดียวหาอาจจะอยู่หลักร้อยนะคะเพิ่นจับคู่ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หกนะคะ
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์สี่ เข่าศูนย์หกตรงตรงๆเข่าแบบบ่มีเงื่อนไขเลยนะคะป๊า
เขาอีกยังว่าดังนะเขาออกมาเขาอีกไม่ว่า เจ้าแม่หวยยังไงวะ
ด <laughs> มันบอกว่าเป็นเจ้าแม่มัน
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แต่อีแม่น้ำหนึ่งวันนี้แม่น้ำเดือน
อีแม่น้ำนึง
วันนี้สิให้เบิ่งเลขคุณยายหน่อยเด้อค่ะเด้อเลขคุณยายหน่อยเนี่ยเพิ่น
น้ำนึงแหละ
เพิ่น
ไว้หอย
เพิ่นว่าผู้ใดไปเขียนไว้ใต้ที่นอนเพิ่นเป็นหกศูนย์หกนะคะเลขคุณยายหน่อยนะคะ
เออ เออ
ทั้งแม่ทั้งลูกมึงเอาไปวันนี้
เข้าทั้งแม่ทั้งลูกไหมค่ะ โอ้ยเงือด
บุญ
มี
ไหล
นี่
น้อยระวัง
บุญเปิดแล้ว
ค่ะ
เอ้าก็กินอันนี้
มีน้อยระวังระวัง
ฮะ
เพื่อเดียวก็หนาใสขึ้นว่า
ระวังอัน จะมือหวยมายิงเจ้าเด้อ
โอ้ยมันยิงบ่ได้หรอกอืม
อันโอ้เว่าเรื่องยาติอ่านี่ค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งหนาเก้เดือนนะคะเด้อเพิ่นกินยาอัน
เจ้าต้อง จ้างคอยคุ้มครองแล้ว
กับอ่างาดำเนาะ
แมน
น้ำหนักลดจากโลแล้วตาพัดกินอันนั้น
มันเบาขึ้นแล้วไหมเธอ
บ่ค่ะ
เออ มันเบาขึ้นแล้วไหม
ไปเอามารีวิวให้ลูกค้าอีเนี่ยไปเร็วๆ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน
มันนอนเมื่อคืนนี่ฝันดีหลายไปไหว้พระธาตุพนมพุ่นห้วยเมฆเห็นไหม
ค่ะ อื ม
แล้วตื่นขึ้นได้อ่อนมันฟังเลย
ค่ะ
หกศูนย์หนึ่ง
หนูก็บ่ได้ตามโค้งสุดท้ายเนาะหนูว่ามันหลายคลิปแล้ว
เออโค้งสุดท้ายว่าได้มาเออเออว่าได้มาอืมเออแม่นอยู่ว่าได้มาโค้งสุดท้าย
ว่าหลายคลิปแล้วหนูเลยบ่มาตาม
เออ ถือว่าหันถือถือถือว่า
ได้อยู่ค่ะได้ค่าน้ำมันอยู่
เออเออ เออเออการน้ำมันเออ
เอายามาลูก
อัน
แต่ว่าคุณยายหน่อยได้จักบาทค่ะคุณยายหน่อย
โอ้ยยายบ่ซื้อจักเที่ย
ยายบ่ให้ซื้อดิเราซื้อเลขบ่
เออ
บ่
ได้
อื
บ่ยายบ่ซื้อ
ไม่ให้เราซื้อเลขคัน
ม
ยายไปจะให้ลูกอืม
เราซื้อเลขมันเคลื่อนมีแต่เราบอก
อ๋อ
มันจะบอกเอา
นี่นี่คลิปคุณยายหน่อยเด้อค่ะเด้อคุณยายหน่อย ฝัน
เออ
มี เอฟซี
ฝันว่าคนตายแล้วกลับมาตายไหม
เออนี่แหละเออ
อายุเก้าสิบสองแล้วก็เออคุณคุณตาตามองบอกคุณตายังก่อน
เออ ตา ไปไงแมง
พอยายแมงนั้นเกตสองเกตสามแล้วยายน้อยบอกว่ามีเลขอยู่ใต้ที่นอนตัวสีแดงผู้ใดเขียนไว้ผู้เป็นหกศูนย์หกนะคะเนี่ยค่ะ
ไปแมงอืม เออหกศูนย์หกอืม
หกศูนย์หกก็สรุปว่าคลิปของคุณยายน้อยนี่เข่านะคะ เข่า
เออ
ศูนย์หกตรงๆเข่าบนนะคะ เข่าสองตัวบนนะคะนะคะ ของยายน้อยเข่าสองตัวบน แต่ว่าของเกเดือน ของเกเดือนเขาเขาสูกับเขาศูนย์หกตรงๆเขา
ศูนย์หกเขาเขาบอกว่าวิ่งศูนย์อย่างเดียว มีคนมาแก้ขอของ
อืม
เขาบนคือกันนะคะนะคะ
คน
สรุปแล้วเขาทั้งแม่ทั้งลูกเด้อค่ะ
อืม
แล้วก็โค้งสุดท้ายนนทิยาบ่ได้มาตามเขาอีกสามตัวโต๊ดนะคะ เป็นเมืองเป็นนี่สิบ่ไปใส่มาใส่สิท้ายแต่คลิปอยู่นี่ติฮะ อ้าวเจเดือนจะยืนยันดูวันนี้เจะสิให้ เอฟ ซี โชคดีนะบ่นี่สิให้อีกบ่
ให้ให้คือเก่า
อ้าวนะพี่น้อง
เอฟซีถือน้ำหลายบ่นั่นน่ะ
ก็เพิ่น
แต่มีคนถึงมาโทรมาหาพี่หลายคนดิเอาเอาแบบนี้เลยกลับน้ำเด้อมีมี
ต้อง จ้า
เอฟ ซี โทรมาหาพี่
สิมีคนถืออยู่ล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งหลายนะ
ป้าดดิพูดถึงว่าเพิ่นให้คักเพิ่นให้เอาหาแม่นบ่หนึ่งหามาหมดมาหมดเลขเลขเล่า
อืม เอาจะโซ่เพิ่นมึงดูเอาจะถือดู
เออ
อืมเลขเลขเล่ามาหมดเลยเนาะ
นั่นนะหก
นะคะดีใจนำเอฟซี
ศูนย์หกก็มี
เด้อค่ะ
เออดีใจ
อืม
เอฟ ซี ผู้ใดถือก็ดีใจน้ำหลายจังวะ
นะคะ เจเดือนก็ดีใจนำเพิ่น
เจเดือนได้หาหนึ่งข้างล่างสิบห้าข้างล่างกับศูนย์หกข้างบนกับศูนย์ หนึ่งศูนย์หกเอ้หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
สรุปแล้วได้ได้โต๊ด
ได้ร้อยสามสิบได้โต๊ด
ได้โต๊ดแล้วก็
ได้ข้างล่าง
เราก็ได้ข้างล่างเราก็ได้ข้างบนอีกป๊าดดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อ
อืม อืม อืมจังว่าเลข
เพิ่นกินเนี่ยค่ะเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยกินหยัง
งาดำ
เพิ่นกินงาดำหนาเพิ่นใส่ใสค่ะพี่น้องนะคะ
อืม อืม กินงาดำ
ถ้าผู้ใด
อยากอันแบบลดหุ่น
อยากลดหุ่น
มีหาอาหารเสริม
นะก็โทรติดต่อเจ้เดือน
อืมอืม
เอาเบอร์โทรเด้อ
ศูนย์เก้าแปดเอาเบอร์โทรมาใส่ไหมนั่ง
ค่ะ ค่ะ
คนที่ถือคนที่โทรมาซื้อเลขซื้องาดำน้ำหลายยูรี่ผู้ใดก็ว่ากันถือเลข
ศูนย์เก้าแปด
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
ศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าแปดห้า
อ่า
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าแปดห้าเก้าสี่เก้าห้า
อืม มะนาวคือบ่เอาอันยาสีฟันนั่นร้อยละเก้าสิบห้าบาทมานั่นมันแน่ มันดีเด้ยาสีฟัน
มา ไปเบิ่งในเฟซพุ่นน่ะ
นะคะเบอร์โทรเก้เดือนเด้อค่ะเด้อนะคะ ศูนย์เก้าแปด
เออกินเหล้าเขาเจ้าเขาหนึ่งที่วัดผู้เฒ่าเขากินมาได้เหลือผู้ใดมา
เก้าแปดห้าเก้าสี่เก้าห้านะคะผู้ใดสนใจ สนใจกับง่าดำนะคะนะคะนะคะศูนย์เก้าแปด
พูดถึง
หรือผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเจ้เดือนโทรติดต่อเจ้เดือนโดยตรงก็ได้ขอหมายเลขบัญชีน้ำเพิ่นก็ได้นะคะเดี๋ยวนนทิยาก็จะขอหมายเลขบัญชีเจ้เดือนไปแล้วค่ะ เพื่อผู้ใดสะดวกโทรติดต่อนนทิยาก็จะให้หมายเลขบัญชีโอนให้เพิ่นโดยตรงนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเจ้เดือนนะคะเพราะว่าทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะถึงน้อยถึงหลายถ้าเพิ่นบ่ขาดทุนเพิ่นก็แบ่งมาให้เจ้เดือนน้ำใจคือเก่านะคะ
อืม
เจ้เดือนเพิ่นก็ว่าเนี่ยค่ะเพิ่นอยากแนะนำนะคะ
อืม
นะคะ อันยังเว้าดูมันยังเนี่ย
อันนี้อันนี้งาดำเลยจ้าสำหรับปวดขาปวดแข้ง
ค่ะ
กินกินแล้วมันสิเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า ดีขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้หน้าใสมีออร่า
แกกินหมดจักกล่องแล้วนะใสๆเนี่ยเอา
สองกล่อง
กินหมดสองกล่องแล้วกล่องละเท่าไหร่คะกล่องเท่า
อืมปวดขากล่องละคันเป็นราคานั่นกับไอ้ราคาห้าบ่แม่นสมาชิกพันแปดแปดสิบถ้าเป็นสมาชิกพันสองห้าสิบบาท
ค่ะมีมีทางเลือกมันบ่ค่ะ
เออมีบัตรส่วนลดมีทางเลือกมีทางเลือก
มีทางเลือก
คันคันปกติกับพันแปดแปดสิบ
ถ้าอยาก
แต่ว่าพูดถึงว่ามันกินแล้วมันเศร้ามันโอเคเดิมันบ่แพงเด้ลี่
อ่าสำหรับคนที่เป็นอ่าปวดขาพวกที่เข้าอ่อนนี่เข้าเสียมนี่ได้เลยแมันบ่
เออ อืม แมน ได้ปวดขาเข้าเสื่อมปวดตาม
ผู้ใดอยากซื้อให้พ่อให้แม่นะคะ
อืม ให้แม่เออ
เอ่อพระอยู่เฮียนนะคะซื้อได้นะคะ
อืม
อยากทำบุญซื้อให้พ่อให้แม่หรือเป็นเองซื้อเองกินเองก็ได้นะคะนะคะ
มัน อืม
อยากกินราคาทุนก็ติดต่อเจ้โดยตรงนะคะเด้อเบอร์โทรเพิ่นกับศูนย์เก้าแปดนะคะ
อืม
เก้าแปดห้า เก้าสี่เก้าห้านะคะ ติดต่อเจ๊เดือนนะคะ หรือติดต่อนนทิยาก็ได้นะคะเบอร์โทรนนทิยากับศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่นะคะ
อืมติดต่อนนทิยาก็ได้อืม
แต่ว่าแนวทางเก้เพิ่นกับบ่แพงเพิ่นก็สิให้คือเก่ามันบ่
แมนให้คือเก่า
นะคะเพิ่นก็ใจดีนะ
ให้ให้ให้เอฟ ซี ได้บุญนำกัน มีบุญวาสนากระถือกนำกันคือเก่าคนเฮาถ้ามีบุญสัมพันธ์กันมันก็ถือ
ค่ะ ค่ะ นะคะผู้ใด
กินยากระถือซื้อบอกหวยกระถือกันผู้สิถือแม่นบ่
ค่ะแมนค่ะนะคะเกเดียนเพิ่นก็ใจบุญนะคะ
อืมอืมคันว่าเฮามีบุญสัมพันธ์
เบิ่งหน้าตาคนบุญพี่น้องหน้าขาวเปิ้นเบิ่นอยู่
อืม อืม มื้ออื่นนี่ก็จะไปเฮ็ดบุญไปปฏิบัติธรรม
หน้า นะคะ
อยู่กาฬสินธุ์
ผู้ใดอยากทำบุญกับเจเดือนก็ติดต่อโทรเพิ่นโทรมาหาเพิ่นเด้อค่ะเด้อนะคะ
อืม
เจเพิ่นจะไปทำบุญถ้าเฮามีบุญสัมพันธ์นำกันก็จังสิถูกนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ กับ เอฟ ซี ที่ถูกแม่นบ่เก
แมนดีใจนำเด้อ เอฟ ซี ที่ถูก
อืม
มือมือมือเช้านี่มีมี เอฟ ซี โทรมา
ค่ะ
ว่าอั่นพี่เดือนงวดนี้ศูนย์ไม่หรือวิ่งโลดแต่ว่าวิ่งบนวิ่งลานเด้อเรียกเพิ่นสิมาลางสิขึ้นบนวิ่งเลยเขาเจ้าก็โอนเงินมาให้สองพันเอ้ยสองร้อยค่าเพิ่นถือไปสองพันถือถือแล้วหักแล้วเหลือเลยสองพันแล้วโอนค่าน้ำขี้ต้าว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ บ่ค่ะ อืมค่ะนะคะ
เออดีใจน้ำสันดอกดีใจน้ำ
นะคะ เกเดือนเพิ่นก็ดีใจนำ
เจเดือนนั่นถือกน้ำว่าซั่นว่าถือวิ่งแล้วโทรมาขอเลขวิ่ง
อื
ก็เลยบอกว่าวิ่งศูนย์โลด
ม
เขาว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์กันมีเงินทุนวิ่งเลยศูนย์
ค่ะ ที่จริง ที่จริงเขาจับคู่ให้ก็จับถึงแล้วได้ศูนย์หกก็มีนะคะ
เออถือ แมน
นะคะก็เข้า
เพิ่นจับคู่ให้
ศูนย์หก
ดีบ่ดีเพิ่นจับคู่สามตัวเห็นบ่หนึ่งกับศูนย์
ตรงๆ อืม
หนึ่งศูนย์หก
ลักลอยลักลอยเพิ่นก็ว่าหามันบ่มานะคะนะคะให้ให้หาลักลอย
อืม
แต่ว่าทางนั้นเพิ่นให้ศูนย์หลักสิบนะคะ
แต่อืม อืม
มาตรงๆศูนย์หกนะคะ นะคะ
มาลงลางหา
นะคะ
อืม
อันใกล้ๆมือจักสามสี่มือ อาจารย์เพิ่นก็สิเอาแนวทางมาฝากแล้วเนาะเกเนาะ
อาจารย์เพิ่นโทรมา
เพิ่นวางได้อาจารย์วางได้ค่ะ
ได้ห้าสิบบาทโอ้ยดวงเจ้าเนาะดวงเจ้าว่าซั่นว่า
อืมอาจารย์ว่าเกเดือนซื้อน้อย
อืมดวงเจ้าเนาะได้ซ้ำนี่เนาะวาสนาเจ้าซ้ำนี่
ได้ห้าสิบบาท แต่ว่าเกเดือนก็ได้
ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอก เอฟ ซี ซื้อหลายอยู่บอก เอฟ ซี เขาเจ้าถือกน้ำอยู่ให้เขาเจ้าถือกน้ำโลดซั่นดอกโอ้ยคันก็ดีนั่นล่ะคันเพิ่นเขาเจ้าถือกน้ำก็ดีซั่นว่าละว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเพิ่นว่า
นะคะตอน
เออเพิ่นก็สิเฮ็ดแต่วันอังคารดิวันพระเพิ่นเพิ่นสิบ่ได้นั่นดิลี่
เบิ่ง อืม
เพิ่นสิเป็นวันพระกับวันอังคารนี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเลือกเฮ็ดเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นดิ
ตอนนี้มื้อนี้เลขออกวันหยัง
วันพุธอันอันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
จักสองเอ้ยจักสี่มือจังมาจังโทรมาถาม
ก็ต้องต้องต้องหลังวันอังคารจังสิมาได้
เออโทรเออโทรมาถามพี่ก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดไป
จ้า
เออหาหวยออกนี่เพิ่นสิเฮ็ดเลย
นะคะ เก๋ก็ให้คือเก่ามันบ่ค่ะ
ให้คือเก่าบ่คิดที่
นะคะ เก๋เพิ่นก็ยืนยันให้คือเก่าบ่แพง
อืม มาโหลด อืม
แล้วคุณยายน้อยฝันอีหยังก็สิปันคือเก่ามันบ่ค่ะ
เออ คือเก่านั่นล่ะว่าฝันหยังก็สิบอกคือเก่านั่นล่ะบ่แพงดอกเออบ่แพงดอกเออ
นะคะ คุณยายน้อยก็บ่แพงนะคะ นะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นคนหน้าตาก็ดีดีอัธยาศัยก็ดีใจบุญทุนท่านคนใจบุญคนบุญเป็นจังซี่ล่ะค่ะนะคะเปิ้นเวินนะคะ
เออ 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 บ่บ่
นะคะ
มื้ออื่นก็สิไปสถานถ้ำไปทำบุญ
แพงดอกอือ
นะคะ
เออ อยู่กาฬสินธุ์พี่สิไปทำบุญ
นะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเจ๊เดือนก็โทรมาหาเพิ่นโดยตรงหรือโทรติดต่อนนทิยานะคะ
บุญมันจะได้หนุนส่ง
หรือผู้ใดอยากแบ่งน้ำใจก็โทรคุยกับเพิ่นได้นะคะหมายเลขบัญชีอยู่น้ำนนทิยากับนี่นะคะค่ะนนทิยาก็ขอบคุณเก๋หลายๆนะคะเด้อที่แบ่งแบ่งปันแนวทางนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
มันเข้าทั้งข้างบนข้างล่างที่สุด
ค่ะแมนค่ะ
นะ อืม
แม่
ใกล้ๆหลังวันอังคารจึงสิมาเด้อเก๋เด้อ
อืมแมนแมน
ถ้าผู้ใด
จังมา ไผมักวิ่งก็วิ่งเอาโลดเอากำลังกายอืม
อยากได้ยา ค่ะอยากวิ่งก็จังค่ะผู้ใดอยากได้ยาก็โทรมาคุยกับเพิ่นโดยตรงนะคะ
อืม เออมียา มียาสุขภาพ ยาแบบบักบอกบอกบ่ให้หุ่นบ่ให้อ้วนไหม
นะคะ
เจ๊กินอยู่
เก๋แล้ว ค่ะเนี่ยเก๋กินงาดำเนี่ยแค่สองกล้องหนาเพิ่นใสว่าพี่น้อง
อืม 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 อืม
นะคะแต่ก้อนหนานี้บ่เป็นจังซี่นะคะนนทิยามาถ่ายคลิป เอฟ ซี อาจจะสังเกตนะคะนะคะ
แม่น นนทยาให้หนาเปลี่ยนกินมาได้พอมือ
นะคะอ้าวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ใสขึ้นเชีย
เออ